ง่ายๆครับเบิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
อาจมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรให้คนไม่เสพยาและไม่ดื่มสุราคอยนั่งบอร์ดอยู่ห่าง
Taeoneshop นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ อี พี ที่สองนะครับ ไม่มีบอกไม่พอเบิกเหมือนเดิมนะครับนะครับจัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ลูกค้ามาจากหาดใหญ่โทรมาสั่งแล้วก็คุยกันรายละเอียดกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้ก็งบประมาณอยู่ประมาณ หกหมื่นกว่าบาทนะครับสภาพก่อนมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้เป็นไฟฟ้าสตาร์ทมือนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สภาพมันก็จะกลางๆหน่อย ทำการรื้อนะครับ อีกประมาณ สามถึงห้า วันก็น่าจะเสร็จนะครับ เพราะอะไหล่มาครบหมดแล้วนะครับคันนี้ก็จะเป็นโฉมดุดันหน่อยก็จะเป็นสีดำ ล้อเขียวนะครับ แล้วมาดูกันนะว่า ทำแล้วกับก่อนทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะก็คันนี้คร่าวๆนะครับ ก็จะมาเป็นสภาพแบบว่า กลางหน่อยนะครับ บางคนบอกว่าสภาพนี้ปั้นเยอะไหมปั้นแพงไหมนะครับ ผมบอกกันเลยว่ามันปั้นอ่ะปั้นได้ทุกคันนะครับ งบเยอะงบน้อย ลูกค้าคนนี้นะครับมีงบอยู่ หกหมื่นนะครับก็จัดสเปคให้เลยก็คือลูกค้าบอกว่าขอเป็นล้อเขียวรถดำนะครับ ผมก็จัดสเปคตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เป็นช่วงหลังแท้ปั๊มแท้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งหมดนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้ดูกันว่า ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันปั้นแล้วมันทำแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะหล่อขนาดไหนนะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Taeoneshop เหมือนเดิมนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมจัดสภาพไปนะครับ ก็คันนี้นะครับก็ จัดสภาพไปก็พอสมควรเลยนะครับคันนี้ทำใหม่หมดเกือบทั้งคันนะครับ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะครับนี่ครับเบิกของใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแข้งนะครับ
Okay.
ครับเสื้อฝานะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดปั๊มหน้านะครับ ประกับ อาร์ เอ็ม นะครับ เห็นไหมครับ อาร์ เอ็ม แล้วก็ฐานดำนะครับ กระปุกชา นะครับ ตัวนี้ โครงทำสี นะครับ บิ้วใหม่ยิงทรายใหม่ทั้งตัวนะครับ ตัวนี้ความละเอียดของมันก็ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ เก็บงานให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ทั้งเครื่องเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้าดำนะครับคันนี้นะครับแปลงโฉมจากคันขาวนะครับมาเป็นคันดำนะครับ ดูดิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับนะครับคันนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าจัดสภาพใหม่ทั้งคันเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ มันหมดไหมก็ไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็มีของเดิมติดอยู่บ้างนะครับ ก็คันนี้งบประมาณก็ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ หกหมื่น รวมรถนะครับ ทั้งรถทั้งแต่ง หกหมื่นสามพัน บาท จบพร้อมส่งหาดใหญ่นะครับ ลูกค้าที่หาดใหญ่นะครับรอรับได้เลยนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะไปชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซเวลาติดต่อไว้ให้นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการสั่งสภาพรถการจัดสภาพรถเนี่ยสามารถที่จะสั่งสั่งรถทำได้เลยนะครับหรือว่ามีรถอยู่แล้วจัดสภาพได้ก็เอามาได้เลยนะครับผมรับหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเครื่อง ทำจัดสภาพหรือว่าจะเป็นพวก มีรถอยู่แล้วหรือไม่มีรถก็ได้นะครับมาหาเรานะครับจัดสภาพได้หมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบ ดีม พี ซี เอ็กซ์ X Max ได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับผมอันนี้จะเป็น อี พี ที่สองนะครับไม่มีบอกไม่พอเบิกนะครับเรามาดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วก็ มาจัดไปชุดหน้ากันเลยนะครับชุดหน้านะครับจะเป็นปั๊มนิชินแท้นะครับสายเอิญนะครับเป็นสายเทียบแท้นะครับไม่ไม่ใช่สายแท้เลยนะครับจานจะเป็นน้ำจอมดินแดงนะครับตัวนี้อ่าลูกค้าชอบแบบนี้ก็เลยจัดมาให้นะครับล้อจะเป็นล้ออาร์กอนนะครับทรงรางน้ำนะครับยางจะเป็นยางสองร้อยนะครับสองร้อยหน้าหลังเออข้างหน้าสองร้อยข้างหลังสองสองห้านะครับเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับ คันนี้จะเป็นปั๊มบนฐานดำแท้นะครับพร้อมกระปุกชานะครับแล้วก็อันนี้ไม่มีขายนะครับผมทำกันเองนะครับถ้าใครสนใจนะครับสอบถามได้นะผมบอกวิธีทำได้เลยอันนี้ไม่ยากนะครับแล้วก็จะเป็นประกับ อาร์ เอ็ม นี้นะครับตัวนี้นะครับอ่างามๆสวยๆไปเลยนะครับก็ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมนะครับก็จะมีพวกยิงทรายควันลูกฟิตใหม่อะไรใหม่หมดนะครับเดิมนะครับจากที่เอามาตอนแรกนะครับคือรถลูกค้าอันนี้ลูกค้าบอกกันเลยลูกค้าเขาให้ผมหารถให้ หารถให้แล้วก็จัดสภาพด้วยก็คือก็คือง่ายๆเลยครับขายรถจัดสภาพพร้อมจัดสภาพให้เลยนะครับไม่ต้องไปหาคือแค่ว่าโทรมาสั่งเอานี้เอานี้เอานี้ผมจัดให้เลยได้ทุกอย่างนะครับ นะครับต่อมาชุดสีชุดสีตัวนี้เป็นชุดสีเบิกนะครับเป็นปีห้าสี่แต่ลูกค้าชอบสติ๊กเกอร์เป็นปีห้าสิบนะครับก็คือง่ายๆเลย cover กันชุดสีตัวนี้แต่สติ๊กเกอร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับดูแล้วมันก็เข้าท่านะครับลูกค้าชอบก็จัดไปไม่เคยขาดอยู่แล้วนะครับต่อมานะครับในเรื่องของช่วงหลังนะครับช่วงหลังเป็นโชว่านะครับโชว่าตัวนี้เป็นแท้นะครับเอามาแปลงใส่เป็นร้อยยี่สิบห้าแทนนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีพวกอ่าข้อเท้านะครับเป็นข้อเท้าไฮเต้นะครับตัวนี้ดังดังถูกใจเลยนะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนข้อให้ใหม่นะครับคันนี้ผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาดูนี่ครับผม ภายในนะครับ นี่ถังน้ำมันนะครับอ่าเดี๋ยวอยู่บล็อกลืมใส่นะครับแล้วก็ถังน้ำมันนะครับเราไป ถังเดิมนะครับถังเดิมแต่เราทำสีใหม่นะครับสติกเกอร์มีครบหมดนะครับฝาคงฝาครอบเราจัดให้ใหม่นะครับตัวนี้ รวมๆแล้วก็ใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเดิมมีบิวมีบิวบ้างนะครับแล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าอยู่ที่หาดใหญ่นะครับตอนแรกกังวลว่าเราไม่ส่งหรือเราไม่ทำจริงนะครับหน้าเฟซผมมีนะครับมีทุกอย่างมีทั้งหน้าเพจหน้าเฟซหน้าเพจนะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับเป็นช่องใหม่เพิ่งทำนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับติดตามด้วยนะครับทุกๆคนนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเราจะมาดูว่าเนี่ยระหว่างการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างนะครับทำงาน ดีไหมแล้วก็ก่อนทำเป็นยังไงหลังทำเป็นยังไงไม่ใช่ว่าทำแล้วจะออกมาเหมือนเดิมหรือว่าทำแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับเราทำมาแล้วให้ ทำให้ไปเนี่ยคือ เอาไปขี่ใช้งานหล่อๆอย่างเดียวพอนะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนดูรอบคันดูดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขอฟังเสียงหน่อยครับ
ฟังเสียงก่อน สตาร์ทมือไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย อ่า นะครับ ลูกค้าชอบเราก็ถูกใจเราก็โอเคนะครับ happy ทั้งสองฝ่ายนะครับก็ คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะบอกว่ากด sub กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ยิ่งดีนะครับเดี๋ยว โอกาสหน้านะครับจะมีอะไรมาโชว์มีอะไรมาดูอีกเยอะมากมายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฝากตามช่องด้วยนะครับผมก็ถ้ามีอะไรนะครับติดต่อทาง Facebook ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับว่าอยากให้ทำอะไรเบอร์โทรนะครับก็จะเป็น ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า Taeoneshop นะครับติดต่อได้เลยนะครับผม นี่ครับไฟฟ้าสตาร์ทมือตรงรุ่นนะครับ อ่า หล่อๆไปเลยนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาเลยครับรับประกันเครื่องยนต์นะครับอ่าผมบอกเลยลืมบอกเลยว่ารับประกันเครื่องยนต์นะครับหลังดูแลหลังการขายแน่นอนนะครับโอนไม่ได้อ่าจดทะเบียนไม่ได้ย้ายไม่ได้นะครับเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับปลอดภัยหายห่วงรถถึงที่บ้านแน่นอนนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ